สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องการหาพลังงานพันธะค่ะ ก่อนที่เราจะมาหาพลังงานพันธะ เราควรไปรู้จักกับพลังงานพันธะก่อนค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้าง มีประเภทอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ พลังงานพันธะ คือพลังงานที่น้อยที่สุดที่ใช้สลายพันธะค่ะ ที่ยึดเหนี่ยวกันระหว่างอะตอมคู่คู่หนึ่งในโมเลกุลในสถานะแก๊สค่ะ ซึ่งเราจะแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือ หนึ่ง พลังงานสลายพันธะ สอง พลังงานสร้างพันธะค่ะ พลังงานสลายพันธะก็จะหมายถึงพลังงานที่ใช้ในการสลายพันธะภายในโมเลกุลที่อยู่ในสภาวะแก๊สให้กลายเป็นอะตอมในสภาวะแก๊สค่ะ ส่วนพลังงานสร้างพันธะหมายถึงพลังงานที่คอยออกมาเพื่อใช้ในการสร้างพันธะโดยเกิดจากอะตอมรวมกันกลายเป็นโมเลกุลในสภาวะแก๊สค่ะ อีกหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพลังงานพันธะเฉลี่ยค่ะ พลังงานพันธะเฉลี่ยหมายถึงค่าพลังงานเฉลี่ยของพลังงานสลายพันธะของอะตอมคู่คู่หนึ่งซึ่งเฉลี่ยได้จากสารหลายชนิด เราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนนี่คือตาราง การสลายพันธะของสารต่างๆค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการสลายพันธะของสารต่างๆจะไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจึงต้องเอาค่าเฉลี่ยสลายพันธะของสารต่างๆมาหาค่าพลังงานพันธะค่ะ งั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ว่าจะทำกันยังไง จากโจทย์ในข้อนี้นะคะ ขั้นแรก ขั้นแรก เราจะทำการเขียนสูตรโครงสร้างสารแบบเส้นค่ะ ซึ่งเราจะทำกับทุกสารในนี้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาหาค่าพลังงานพันธะเฉลี่ยของแต่ละสาร ซึ่งเลขสี่ตัวนี้เราได้มาจากไฮโดรเจนจำนวนไฮโดรเจนที่ล้อมคาร์บอน อันนี้ได้มาจากฟลูออรีนที่ล้อมที่ล้อมฟลูออรีนตรงนี้นะคะ ส่วนเลขสามนี่ได้มาจากไฮโดรเจนที่ล้อมคาร์บอนจำนวนไฮโดรเจนที่ล้อมคาร์บอนค่ะ ส่วนตัวนี้เราได้มาจาก ฟลูออรีนที่ล้อมคาร์บอนค่ะ อันนี้ก็ได้มาจาก ฟลูออรีนที่ล้อมไฮโดรเจนค่ะ จากนั้นเราก็เอา ค่าพันธะ จาก ในตารางที่เราดูกันสักครู่นี้มาเปรียบเทียบกับตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้กันค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นก็เอาแต่ละข้าง มาบวกกันจนได้ผลรวม จนได้ผลรวมแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาผลรวมของแต่ละข้างมาลบกันเพื่อหาค่าพลังงาน พันธะค่ะ เราก็จะได้ลบเจ็ดสิบสาม เป็นคายพลังงานลบเจ็ดสิบสาม ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไมถึงได้คายพลังงาน เพราะ ตัวค่าพลังงาน พันธะ เป็นลบ ก็จะได้คาย แต่ถ้าเกิดค่าพลังงาน พันธะเป็นบวก เราก็จะได้ดูดค่ะ ดังนั้นดิฉันขอจบ การสอนเพียงเท่านี้ค่ะ